หะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษกุดซีที่บอกถึงการดีใจสุดๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าลัลลอฮุอาชัดดุฟะรฮาบิเตาบะติอับดี อัลลอฮฺบอกว่า อัลลอฮฺนั้นจะดีใจที่สุดดีใจมากๆในการที่บ่าวของฉันเนี่ย หรือบ่าวของพระองค์เนี่ยกลับเนื้อกลับตัวรู้ว่าตัวเองทำความผิดรู้ว่าตัวเองมีมลทิน แล้วก็อยากที่จะปราศจากมลทินไม่อยากมีความผิดกลับเนื้อกลับตัวเตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วบอกต่อว่าฮีนายะตูบุอิลัยฮิมินอะฮะดิกุม ขณะที่เขานั้นเตาบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้ามินอะฮะดิกุมที่เขานั้นกลับเนื้อกลับตัว แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีใจมีเหตุการณ์ของคนคนหนึ่ง ที่เขานั้นดีใจมากๆแล้วก็พูดผิดพูดถูก พูดผิดว่าไง อานาร็อบบุกา ฉันคือพระเจ้าของท่านวะอันตาอับดี และท่านคือบ่าวของฉัน คือดีใจอ่ะ จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์พูดผิดบอกว่าอัลลอฮ์คือบ่าวของฉันและฉันคือพระเจ้าของอัลลอฮ์ ไอการดีใจที่พูดผิดของเขาแบบนั้นน่ะฉันดีใจกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือมีคนคนหนึ่งเขาได้ ขนสัมภาระขึ้นอูฐไปแล้วก็เดินทางไปในกลางทะเลทราย ฟันฟาลตันมินฮูแล้วอูฐตัวนั้นก็วิ่งหนีไป คือเขา ลงมาจากหลังอูฐและหลังจากนั้นอูฐหรือพาหนะของเขาเนี่ยมันก็หนีไป ว่าอะไรฮาตออามุฮูวะชรอบุฮูและไอ้บนหลังอูฐหรือไอ้บนพาหนะนั้นน่ะมันมีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่ม เหลือเราอยู่กลางทะเลทรายคนเดียวเนี่ยอัสมันทำไง ไม่ไม่ต้องอะไรมากสมมติอัสมันไปกับผมเนี่ย คุยคุยผิดหูปุ๊บจอดกลางทางด่วนเลยอ้าวหาทางกลับบ้านเอาเองแล้วกัน เครียดนะแท็กซี่ก็ไม่มี แล้วก็จะโบกใครใครจะเรียกหรือเปล่าเอาเนี่ยไม่รู้โทรศัพท์ก็ไม่มีไม่ให้เอาไปไม่ให้ติดตัวให้ลงตัวเปล่า อันนั้นแค่นั้นก็เครียดแล้วนะแต่คนคนนี้เนี่ยกับพาหนะที่มีอาหารและมีเครื่องดื่มแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปเขาอยู่กลางทะเลทรายเพียงคนคนเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาสิ้นหวัง ฟาไอซามินฮาสิ้นหวังกับการที่จะ ให้อูฐแล้วก็อาหารเครื่องดื่มนั่นกลับมาหาเขาแล้วเขาก็เดินเดินไปที่เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็เดินไปที่ใต้ต้นไม้นั้นแล้วก็นอนเอกเขนกคุ้นคิดว่า ทำไงต่อทำไงดีมันก็ต้องคิดแหละไม่มีของกินเนี่ยจะประทังชีวิตอยู่ได้ยังไงกลางทะเลทรายและจะกลับไปยังหมู่บ้านของตัวเองได้ยังไงคิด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 ทันใดนั้น บิฮากออิมาตันอินดะฮูไออูฐที่มันหนีไปนะกลับมาอยู่ตรงหน้าของเขา จากที่หนีไปเนี่ยหมดปัญญาหรือสิ้นหวังกับการที่จะได้กลับมาเนี่ย กำลังคิดอยู่อยู่ๆอูฐมายืนอยู่ต่อหน้าอาหารก็มาอยู่ต่อหน้าฟอคอซาบิคิตอมิฮาเขารีบจับสะพายมันเลยจับเชือกอูฐไม่ให้มันหนีละ ซุมมะกอลามินชิดดะติอัลฟารฮีแล้วเขาดีใจดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยอัลลอฮุมมะอันตะอับดีโอ้อัลลอฮ์พระองค์คือบ่าวของฉันวะอานะร็อบบุกาและฉันคือพระเจ้าของท่าน อัคตออามินชิดดะติอัลฟารฮี นี่คือการดีใจของคนที่สิ้นหวังแล้วก็มันได้กลับมาดีใจจนกระทั่งพูดผิดแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์ดีใจกว่า ถ้าบ่าวรู้ว่าผิดแล้วกลับเนื้อกลับตัวคนที่สิ้นหวังแล้วแล้วได้ของกลับมาอัลลอฮ์บอกว่าการที่บ่าวของเขาคนหนึ่งกลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮ์ดีใจมากๆและดีใจสุดๆเราอยากเป็นบุคคลหนึ่งที่อัลลอฮ์ที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีใจไหมถ้าอยากจะทำให้อัลลอฮ์ดีใจเราเป็นบุคคลที่ยังไงก็มีมลทินอยู่ตลอดเวลามีความผิดอยู่ตลอดเวลาสามารถทำความผิดได้ตลอดเวลาหน้าที่ของเราก็คือเตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นครับท่านพี่น้อง สิ่งที่ได้พูดคุยกับท่านพี่น้อง หรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดหรือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสร้างความรัก ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือจะเป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราเนี่ยท่านพี่น้องเกิดด้วยกับการขนขวายการปฏิบัติของเราด้วยกันทั้งสิ้น ไอการกระทำหรือการปฏิบัติอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไอความผิดที่มันเกิดขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบ ความผิดเหมือนกับสนิม ท่านพี่น้องครับเหล็กที่มันถูกใช้งานโดนน้ำมาเนี่ยมันเกิดสนิมแต่มันจะ ถูกขัดเกลาหรือมันจะหายจากสนิมมันก็ต้องมีการขัด มีการทำความสะอาดมันมันถึงจะไม่มีสนิมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้เช่นเดียวกัน ว่าไอ้คนคนหนึ่งหรือหัวใจดวงดวงหนึ่งเนี่ยมันสามารถเป็นสนิมได้ มันสามารถที่จะมีมลทินมันสามารถที่จะมีความผิดได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกัลลา หามิเช่นหาไม่ได้ เป็นเช่นนั้นไม่ รอนะอะลากุลูบิฮิมมากานูยักซิบูนกัลลาบันรอนะอะลากุลูบิฮิมมากานูยักซิบูน สนิมรอนะสนิม อะลากุลูบิฮิมที่มันเกิดขึ้นหรือมันเกาะที่หัวใจของพวกเขานั้นมากานูยักซิบูนเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นขนขวาย อยากได้แล้วก็ปฏิบัติมันขึ้นมา มันเลยเป็นสนิมมันเลยเกิดเป็นสิ่งที่เป็นมลทินที่เกิดขึ้นที่หัวใจของเขา ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายแบบนี้ บอกว่าอินนัลมุมินะมุมินนะนบีบอกว่าแท้จริงมุมินคนหนึ่งอิซาอัซนะบะ เมื่อเขานั้นทำความผิดกานัตนุกตะตุนเซาดาอูฟีกอลบิฮีจะมีจุดดำจุดหนึ่งเกิดขึ้นที่หัวใจของเขา หนึ่งความผิด คนที่เป็นมุมินไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เขาไม่มีมลทินไม่ทำความผิดแต่นบีบอกว่ามุมิน คืออีกระดับหนึ่งของมุสลิมนะ คือมุสลิมเนี่ยคือยอมจำนนมีกาลิมาชาดาเป็นมุสลิมจะทำ จะปฏิบัติตาม จะทำฟัดดูหรือไม่ทำฟัดดูอันนี้แค่มุสลิมแต่สำหรับมุมินเนี่ยยอมจำนนปฏิบัติตามอะไรที่เป็นคำสั่งใช้แล้วก็ละเว้นออกห่างอะไรที่เป็นข้อห้าม หลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำความผิดเนี่ยจะมีจุดดำเกิดขึ้นที่หัวใจของเขา ฟาอินตาบะวะนะซาวัสตัฆฟะรอ เมื่อเขารู้ว่ามันเป็นความผิดหรือพลาดในการที่เขานั้นได้ปฏิบัติเขากับเนื้อกับตัวเลิกทิ้งและขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุกิละกอลบุฮูหัวใจของเขาจะถูกขัดให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง